ครับ สวัสดีเช้านี้ครับผมนะครับ มาพอกันอีกแล้วครับเมนูกินอีกแล้วครับพี่น้องนะครับนี่ครับกินข้าวกินที่เก่านะครับหมู่บ้านเฮาไปลงอวนตะไคร่นะครับได้ปลาเห็ดโคนมานะครับเฮาก็เลยมาแกงเผ็ดนี่พี่น้องแกงเผ็ดน้ำใสหากินยากนะครับโอ้สี่ตัวเต็มถ้วยเลยตัวมันใหญ่นะครับเห็ดโคนขาวครับทอดหมูกระเทียมเบิ้งครับแนวกินง่ายๆครับนี่ก็พริกข้าวฮ้อนๆนะครับผักสดเข้านะครับครับเดี๋ยวเราจะมากินกันได้พี่น้องเด้อหมูบ้านนะครับกินข้าวเราเดี๋ยวจะไปลงไปหาปลาต่อเนาะพี่น้องเนาะได้ก็ฝากติดตามรับชมให้นำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมมีอย่างช่วงนี้นะครับมันโควิดไปใส่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่มีแต่เมนูกับข้าวกับน้ำนะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับแต่พ่อได้นะครับพ่อบ่ได้ถิ่มได้ป้านะครับพ่อได้เบิ่งได้ฝากเป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับเด้อนะกินข้าวนำกันครับบัดนี้นะน้องครับช่วงนี้มันโควิดเนาะพี่น้องเนาะครับก็ไปใส่บ่ได้ก็มีแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับถ่ายแบตเอ้ยถ่ายคลิปซุมื้อนี่ก็ต้องพกแมสเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะครับออกนอกพื้นที่เฮาก็เวลาถ่ายคลิปก็สิได้ใส่แมสให้นะครับบ่แม่นว่าปล่อยปละละเลยนะพี่น้องเฮาต้องให้ความร่วมมือนะครับหลายๆฝ่ายเดี๋ยวเพิ่นสิมาดราม่าทีหลังนะครับอันนี้เฮาอยู่บ้านนะครับเฮาอยู่บ้านเฮาก็ถอดได้ปกติอืมว่าเยอะครับกินแล้วเดี๋ยวก็สิถ้าใส่ลงไปหาปลาคือเก่าเห็ดโคนขาวพี่น้องว่างมากหมู่บ้านนี่ครับเบิ่งบรรยากาศตอนหาปลาได้พี่น้องครับในช่องหมอชิดคนบางมวลแล้วก็หมอชิดพาทั่วนะครับก็จะมีภาพบรรยากาศตอนหาปลาเนาะพี่น้องเนาะการอยู่การกินกะทิเอาไว้ช่องลูกไส้หล่าพาเลาะนี่แหละครับนี่ลูกไส้หล่าพาเลาะช่วงนี้ผมก็ได้ไปไหนนะครับได้ก็ได้แต่การอยู่การกินให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นนะครับมีคลิปร่วมกันอย่างพี่น้องนี้นะครับ เยอะ ต่าง ต่าง แกงเป็นน้ำใจเหลือเลยแกงปลา มักบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงหน้าครับว่างๆได้สิออกไป ให้พี่น้องไปเบิ่งน้ำเนาะครับ ไปตรงหน้าพ่อไปอยู่ครับแต่ว่าในเมืองบ่เข้า มีคนขายไง ถ้ามัก ถ้ามักตกปลานะครับถ้ามักตกปลากะอยู่ใกล้ทะเลกะ ร่อง นะครับฝากติดตามนำในครับเข้าไปเบิ่งได้ในช่อง YouTube หมอคิดพาทัวร์หรือหมอคิดคนมักม่วนนะครับ ถ้ามักตกปลานะครับอยู่แถวชลบุรีช่องแสมสารนะครับ แวะเวียนถามข้าวได้นะครับเบอร์โทรเพิ่นก็สิอยู่ใน ช่องอยู่ข้างล่างนะครับพี่น้องเข้าไปติดตามได้โทร ติดตามได้ ตอนนี้ก็ที่เน้นนะครับแบบบ้านๆเฮากินข้าว บ่ค่อยมีหยังนะครับ มีกว่า ความเป็นอยู่การกินการอยู่เฮาเป็นแบบใดแต่ละมื้อ นะครับ บ่ได้ไปสวนเนาะ ครับ ยกเลย อืม ตัวนี้ครับ กล้ามบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องมีตัวใหญ่ ขายขายเลย คลิปนี้ก็เป็นถ่ายอยู่ชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ครับอยู่บ้านครับ กินข้าวอยู่บ้าน แล้วเดี๋ยวเราก็สิลงทะเล แล้วก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับแล้วก็เข้าไปชมใน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ ตกตาเข้าไปเบิ่ง ในช่องมาคือพาทั่วได้ สนใจอยากไปตกกับติดต่อตามเบอร์ ฟังแบบอร่อย ครับผม นี่มาครับพี่น้อง ว่าไม่คลิปหน้าครับ ครับเดี๋ยวลงไปหาปลากะเขาไปติดตามในช่องหมอคิด พาทั่วหรือหมอคิดคนบางมวลได้นะครับเด้อ ถ้ามักตกปลา จังใดก็เข้าไปติดต่อได้นะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ